สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้ามื้อนี้ก็ เลาะไปเรื่อยๆแล้วคอยหัน ก็เห็นคนแย่ไข่มดแดงเมื่อกี้เหี่ยขวมเลยว่าสัน ใส่ ไปยังไข่มันเหี่ยแท้สัน โอ้ยได้พอก็ให้มันเหี่ย โอ้ยพูดอะ เหี่ยยังกระดอกกระเดียแท้อันนี้
มันขวมมันเกาะใหม่
โอ้ย
น่ะเบิ่งรถ
เบิ่งรถจันพูดนะไข่มดแดงเหี่ย
เอาไปได้ดอก
กินสูงเลยนี่ คนพวกนี้กินสูงเลยที กินเทิงต้นไม้พูดได้ <laughs> กินสูงมาก กระตาเพิ่นกระตาแย่ไข่มดแดงเพิ่น กระปีไหมเนาะ กระสอบไหมเนาะกระสอบแย่ไข่มดแดง เออเออมดแดงกัดมดแดงกัดมันกัดข่อยพี่นะมันกัดข่อยพี่นะ มันขึ้นมากัดข่อยพี่บ่เนี่ย มันนี่ไปแล้วไปแล้ว อันนี้อัน มารออัน แย่ไข่มดแดง กินสูงกินแผนสูงสิแผนสูงมาก นี่ หาเลาะบางหางไง ไปเรื่อยๆ เห็นห้างกะ ทางเลย แย่เลยแย่ไข่มดแดงเลย ผู้เพิ่นแย่อันไข่มดแดงกันเลยผู้นี้ พืชผักสวนครัวเพิ่น เอาผักขะยาก็มีเนาะ ผักขะยาก็มีด้วยในสวน มีบ่คือผักเลยผู้นี้ แย่ไข่มดแดงมาก็มามีผัก ใส่พร้อมผู้นี้ เป็นหมากนานหมากเพชรเพิ่น โอ้อันจอยไว้หันเลยบ่อันไม้แย่ฮะ จอยไว้หันเลย
เอาไปหันไปแล้วจังเฮ้เมื่อย
แล้วจังเทติ นี่หมากเพชรหมากเพชรเครือบ่คะนี่ มีต้นบ่ หมากเพชรเครือได้อันนี้ว่าซั่น วันนี้เอามาพักไว้ติ พักไว้แล้วมันนี่มาเทใส่ขู่ได้ป่ะนี่ได้หลายได้มื้อนี้ว่าซั่น มื้อนี้หมานมื้อนี้ว่าซั่น มื้อนี้หมานหมานมื้อนี้หมานหมานมื้อนี้ หมานหมาน โอ้พอดีไปไข่ไข่ทั้งนั้น ไปไข่ทั้งนั้นเลย
ใช่แล้วบ่ทันได้เฮ็ดมัน
ฮะ
เทไว้เทไว้บ่ทันได้อันเอาแม่มันออก
ท่านเอาแม่ออกดิ
อืมเขาจะไปเอาแม่มันออกซะก่อน
ข่อยย่างนำก้นข่อยก็มันก็กัดข่อยได้บ่นี่ <laughs> บ่ได้แย่อยู่หนังกัดข่อย มันไต่ขาส่งเจ้า มันกัดมันเหี่ยวใส่พร้อมเลยติ
เออ
บ่หายามเฮ็ดนั่นออกขนาดอยู่บ่
ก็พอได้กินอยู่เด้
เฮ็ดปวกฮะ
อืม บ่ได้ไปเก็บทางอื่นเอาแต่อยู่เลาะนี้เลย้
โอ ดวกขนาดเลย
บ่ได้หาซื้อหาขายทำหากิน
หากินติ
อืม
ก็ได้แหละมันอยู่ในสวนเจ้าของเนาะ
ลางเทื่อกับเจ้าของบ่เห็นกับผู้อื่นมาเอา
ติ
อืม
เฉพาะเพิ่นจะว่าว่าอันเฮ็ดอาศัยเอาหม้องนั่นแหละหม้องอันเฮือนอันแหละว่าซั่น คันมันอยู่ป่าเฮ็ดหั้นเนาะ
อืมแต่ขอยบ่
เขาเจ้ามาเห็น
บ่พอได้ลำไรหั่นนะ
เออ
ก็ยังติดไปเกี่ยวกันดำนารับจ้าง
เออ
มาบัดค่ำบัดเมื่อยแหละ
เออบัดนี้ผู้อื่นมาเห็นบัด
เออ
เก็บเลยติ
ผู้อื่นมาเห็นเก็บ
อืม
เทื่อสิได้ไข่มดแดงก็ได้บ่ได้นั่นแน่อัน
มันกัดเจ็บเฮ็ดได้ติ
เออ บางคนเอาไปแบบ
พอดีอันมันอยู่พอดีเจ้าป้าวันนี้มันก็เข้าไปอยู่ในต้นเปามันก็ขึ้นอีกแล้วนี่ ต้นมะม่วงเจ้าอีกแล้วนี่
บางคนเอาไปเพราะว่าโอ้ยเจ้าคือเฮ็ดหน่อยแท้เพราะว่า
อืม
โอ้ยมันก็บ่หน่อยแล้วเนาะว่ะ
ก็เพื่อข่อยสิได้เนาะถือว่า
เออ
เพื่อข่อยสิได้ค่ะว่า
ลางคนก็บ่ติลางคนก็ว่าโอ้ยห้าสิบบาทบ้านเฮาได้หลายกว่าร้อยบาทอยู่กับอากาศเพราะว่า
เออ อืม ผู้ติก็ติ
อืมผู้ติกติ
ผู้บ่ติก็บ่ติแล้วแต่คนเนาะ
อืม
โอ้ยมาเบิ่งแหน่ผู้เขาสิเอาได้ผู้มาเบิ่งโลดผู้
บ่ได้แม่นของค่อยๆได้
เพื่อสิได้เนาะ เพื่อสิได้ไข่มดแดงบ่ธรรมดาเด้อเจ็บแสบ
อืม
อันนี้ผ่านมา มาแต่ธุระบ้านทำเต่า ผ่านมาก็มาเห็นเพิ่นกำลังแย่ไข่มดแดงก็เลยนำเลย <laughs>
เอาไปหักบ่ได้คู่กันดอกบ้านเฮาหั่น
บ้านเฮาหั่นติ
อืมเงินสี่ห้าร้อยเขาสองเฮือนเท่านั้น
เออ
เขาเจ้ากินดี
แม่นหั่นแหละ
บางคนเขาเจ้าก็บ่ติ
อืม
เขาเจ้าว่าโอ้ย ไปหาใครก็อันเทื่อสิได้ได้กินเขาว่า
เออแม่นหั่นแหละ
บางคนเขาเจ้าก็บ่เคยไปหั้นนะ
เออ จะไปคู่มือบ่ได้ใด
บ่
ไปบางมื้อนี่แหละติ
อืมมื้อใดเมื่อยก็บ่ได้ไป
อืม
ได้ไปเลย
โอ้เป็นตาปวดนะนี่ เห็นได้ยินเสียงอันเจ้ามานะได้ยินเสียงเอ้า ผู้ใดนำเบิ่งก่อนนะไผ <laughs> มันแย่ไข่มดแดง
ไปลางมื้อก็ได้แต่ไข่น้อยๆมัน
บ่อันนี้มันตึงนะฝนตกบ่ฮะ
อืม ไปถึกหม้อง
ไปถึงหม้อง
ถึกหม้องมันตึง หม้องมันไข่ก่อน
เออฝนตกรถตึงไข่ เบ่งอ่องร่อง
เอาแม่มันออกนี่ก็เป็นชั่วโมงบ่ได้
อืม พอดีเอาไปใส่อัน ต้นเป้าหั่นนะมันไปหาต้นเป้าเนาะ
อืม
ขึ้นไปต้นม่วงอีก ก็ได้ห่างอีกเลย
บ่พอสิมีเด้เอามาเฮ็ดใส่อยู่เรื่อยอยู่เด้หักบ่มีจักจักมันไปไสมันบ่บ่เป็นตาอยู่มันก็บ่อยู่ได้
เอา ไปใส่สัน บ่อยู่ติ
อืม
ต้นไม้บ่ใหญ่บ่ได้ได
จักแล้ว
มันคือมีต้นไม้ใหญ่อยู่สัน
ไปแย่ยามใดเอามาเรื่อยเอามาแบบนี้แหละ
ผู้ใดต้นม่วงผู้ใดสัน
ฮะ
ต้นม่วง
มันบ่ขึ้น
บ่ขึ้นติ
อืม
โอ้
ไปแย่ยามใดก็เอามาแบบนี้แหละ
อืม
มันหักบ่ขึ้นค่ะ
มันบ่ขึ้น
อืม บ่แม่นว่ามันสิทันใดทันขึ้นได้หมดอันนี้ก็ได้
บ่อยากขึ้นเลยติ
อืม
มันก็ขึ้นบ่คือตัวบ่
ขึ้นเลย
แต่มันหากบ่ขึ้น
อืม
มันไปหม้องอื่นนะ
ไปหม่องใหม่เจ๊ก
อืม
ก็ไต่ไปหม่องใหม่หั่นล่ะ
อืม
ว่ามันตายหักบ่ตายมาเบิ่งหักบ่มีหม่องตายบ่มีแม่มัน
เออ
ก็สิว่า
อืม ติ
อืม
แต่หากไปหม้องอื่นพู้น
อืม
ไปหาหม้องอื่นพู้นเนาะ
เออ ไปหม่องใหม่
ผักขะหญ้าเจ้าก็มีเนาะ
เออเขาเจ้ามาเก็บแต่อยู่นี่แหละ
หั้นแหละเพิ่นว่าว่าอั่นไปเก็บอยู่พู้นว่าซั่นอยู่หน้าเรือนอันแม่หยังหึชื่อหั้น
แหละ
อือมีบ่มีหั้นแหล้วซั่น
เทิงแล้งเทิงฝนกินอยู่นี่แหละ
ป่าผักขะหญ้าอยู่พู้นว่าซั่นเขาว่า
อืม
อืม
กินเทิงแล้งเทิงฝน
อืม
ยายทองฝานแล้วมาเก็บไปขายเลย
ติมาเก็บพี่แหละ
อือ
โอ้ อันแล้วพาไปเก็บไสผักขะหญ้าแล้วคือมีคือใดหั้นนะ เวลามาเก็บพี่ติ
อืมเรามาเอาตะกี้นะ
อืม จะไข่ตึงๆมื้อนี้หมานนะมื้อนี้ ไปแย่ไข่มดแดงมื้อนี้เพิ่น
ไลฟ์สดเลยติ
ข้อยเออ
บ่ <laughs>
<laughs>
คันมือมันหมานก็ได้อยู่มือละสี่ห้าร้อย
มือหมานหั่นติ
เออ
อืม มื้อนี้หมานแม่นบ่มื้อนี้
เออมือนี้ว่าได้อยู่มือนี้
อันนี้มื้อนี้หมานว่าซั่นมื้อนี้
มือบ่บ่ได้ก็ได้อยู่มือละสองสามร้อย
เออ มื้อนี้มือหมานมื้อนี้ได้หลาย
อืม
หัวจนจะ เครื่องคุพู้นบ่ฮะ
อีพัดมันไปคู่มือคู่มือมันได้มือละเจ็ดแปดร้อย
เออไปของมึงหั่นแหละค่ะบ่ได้พอได้ไข่มดแดงค่ะ ถามยามใดเนี่ยเบิดแล้วเบิดแล้วหั่นนะ
อืม เบิดอะไรมันหลายคนซื้อ
เออเบิดแล้วนะบ่ทัน บ่พอฮอดคนพู้นแล้ว บ่ทันพู้นนะ เบิดแล้วหั่นนะ
มันหักไปคู่มือคู่มือย่างบ่ได้มันได้อยู่มือละสามสี่ร้อยมัน
อืม
พอหักไปคือมันบ่ได้ มันบ่ย่านหยังเนาะ
อันนั้นไปอันช่องข่อยว่าช่องสิมีอันเทวดาคุ้มครอง
อืมมันบ่ย่านหยัง
ไปไสได้เบิดข่อยว่าหาเอาลูกไปนำเด้ ข่อยเลยว่าเทวดาคุ้มครองบ่เป็นหยังเจ้าคือบ่ขี่มอเตอร์ไซค์แบกไม้แส้
ข่อยแบกบ่ได้ข่อยแบบนั้น
นั่นแหละข่อยว่าคือเก่งแท้ข่อยว่า
ข่อยเฮ็ดบ่ได้
ขี่มอเตอร์ไซค์แบกไม้แส้บัดนี้ลูกลูกอันอิงทางหน้าพร้อมเด้ ตอนนี้หายไข้ในลูกอยู่โรงเรียนไปผู้เดียวก็แบกไม้แส้ไป
เอาไว้นะแม่
ลูกฮะ
อืม แต่มันบ่ได้ไปโรงเรียนก็ได้
อืม
เอาไว้นะแม่ใส่ใดหั่นแหละ
ใส่ใด
อืมใส่ใดใส่แสง
เอาพลังงานแสงอาทิตย์มาแล้วรถสูบเลยบ่
อืม
สูบใส่หยังบัดนี้
สูบออกจากสระมันละสูบถิ่มมันสิลอกสระใหม่
โอ้ พลังงานแสงอาทิตย์เอาใส่รถซาเล้งไปเลย
อืม
ใส่รถอันพ่วงไปก็ได้ไปใส่ได้เบิดเนาะ พลังงานแสงอาทิตย์ก็ดี
มันเอาใส่หล่อมา
เอาอยู่นี่ก็ใช้ไฟเหรอวะ
เออใส่ไฟแหละ ต่อไฟออกมาแต่โดน
มาอยู่นี่จักปีแล้ว
หวยเศร้ากว่าปีแล้ว
มาอยู่นี่ฮะ
เออ
ป้าข่อยฮอดบ่จักเนาะ ฮู้จักอยู่ว่าเป็นบางเฮือนไผแต่หากบ่จักว่าเฮือนไผ
ตั้งแต่ บักลูกกกข่อยได้สามปี
เห็นแต่เฮือนหากบ่จักว่าเฮือนไผหั้นนะมีแต่ถามถามเขาเจ้าว่าเฮือนไผเฮ้ย เฮือนอันนั้นแหละเฮือนหมอเหล่อะไรว่าซั่น
บักลูก
เอาไปอยู่
บักลูกชายกกข่อยได้สามปีข่อยมาอยู่นี่
ไปอยู่พุ่นติ ติ
เดี๋ยวนี้มันก็ได้เศร้าแปดปีละ
บ่ โอ้
<laughs>
มาอยู่แต่โดนติ
อืม ลูกชายกกข่อยได้เศร้าแปดปีละ
จนได้ยี่สิบแปดปีว่าติ
เออลูกชายหล่าข่อยก็จนได้เศร้าปีละ
เอาเจ้าเจ้าจักปีแล้วซะบัดนี้
ข่อยสี่สิบเจ็ดปีละ
ลูกชายกกยี่สิบแปด
อืม ลูกชายหล่าก็ได้เศร้าปีละ
สละก็ดี
เออ
อืม
มื้อนี้
ไข่ตึงๆกับแม่นางหั่นนะ แม่นางอ่อนๆนะ
เมื่อวานนี่ได้แต่ไข่น้อยมันเมื่อวานนี่ ไข่อยู่หักบ่ใหญ่
ติ